สวัสดีครับวันนี้เรามี gaming โน้ตบุ๊กเจ๋งๆ มาฝากกันอีกแล้วนะครับ เป็นรุ่น MSI GL63 8SC นะครับ รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจไปติดตามชมกันเลยนะครับโน้ตบุ๊ก MSI รุ่นนี้นะครับเข้ามาพร้อมกับบอดี้สีดำตัดเส้นสายสีแดงนะครับ ให้ดูเป็นแบบ gaming โน้ตบุ๊กชัดๆเลยนะฮะพร้อมกับนะครับบอดี้ขนาดใหญ่นะครับบนหน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD เป็นแบบ IPS ครับแล้วก็พร้อมกับอัตรา refresh rate ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับ คีย์บอร์ดเป็นแบบ chiclet นะครับ ปุ่มใหญ่สามารถกดได้อย่างแม่นยำนะฮะพร้อมกับไฟ backlit สีแดงซึ่งจะสว่างขึ้นตามต้องการนั่นเองครับ พอร์ตต่อพ่วงนะครับ ประกอบไปด้วย USB 3.0 USB Type C HDMI มี Mini Display Port มาให้ด้วยและ SD Card Reader ครับ สำหรับขุมพลังของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ เข้ามาพร้อมกับ CPU Core i7 8750H ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความเร็ว 2.2 GHz ครับ และเพิ่มไปได้ที่ 4.1 GHz เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีการ์ดจอ GeForce GTX รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ 1650 พร้อมกับ GDDR5 4 GB ครับ และหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD เป็นแบบ IPS 120 Hz ครับ แรม 8 GB และที่สำคัญนะฮะ ยังมี SSD แบบ PCI Express นะครับ อีก 512 GB จัดมาให้บนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ด้วยครับ โน้ตบุ๊ก MSI รุ่นนี้นะครับเขารองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมทั่วๆไปนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเล่นได้ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงนะฮะการใช้งานด้านกราฟิกวิดีโอตัดต่อนะครับ ก็รองรับการใช้งานเช่นเดียวกันครับ หรือไม่นะครับ ถ้าคุณใช้งานเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ Office Word Excel PowerPoint ก็สามารถใช้งานได้ เช่นเดียวกันกับการท่องเน็ตนะครับ การเล่นเน็ตหรือว่าหาข้อมูลออนไลน์นั่นเองครับ รวมไปถึงนะฮะคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงดูวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับก็สบายๆนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ และยังมี Windows 10 มาให้ใช้อีกด้วยครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ด้วยสเปคและดีไซน์นะครับทำให้คุณสามารถเล่นเกมในปัจจุบันได้อย่างสบายๆครับ รวมไปถึงนะคนที่อยากได้โน้ตบุ๊กที่มีพลังมากพอในการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์กราฟิก การตกแต่งภาพนั่นเองครับ และที่สำคัญนะฮะหน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วเนี่ยจึงรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว เช่นเดียวกันนะครับกับน้ำหนักตัวเพียง 2.2 กิโลกรัมเท่านั้น คุณจึงสามารถพกพาหรือหิ้วไปใช้งานข้างนอกได้สบายครับ